สวัสดีครับนักเรียน ทีนี้วันนี้นะครับ ในหัวข้อเรายังอยู่ใน หน่วยที่ 2 การออกแบบขั้นตอนวิธี นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูการออกแบบวิธี ที่เราจะหาค่า สูงสุดในรายการ การออกแบบวิธีเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะครับครูจะขอใช้เว็บ Blockly นะครับพานักเรียนออกแบบขั้นตอนวิธี ก่อนอื่นนักเรียนจะเข้าเว็บ Blockly เลยก็ได้หรือจะ search จาก Google ก็ได้นะครับนักเรียน search คำว่า Blockly นะครับ จาก Google เลยก็ได้ครับสะดวกดี Enter ไป จะขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับนักเรียนเป็นตัวแรก เขาก็จะมีโปรแกรมไว้ให้เราได้ลองเขียนนะครับโจทย์ง่ายๆถ้าตามหนังสือในหน้า 41 นะครับหนังสือออกแบบเทคโนโลยี เราจะออกแบบขั้นตอนวิธี ในการหาค่าสูงสุดเราคลิกตรงนี้ max ค่าสูงสุด คลิกเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะมีโค้ดที่เป็นบล็อก โค้ดคำสั่งที่เป็นบล็อกเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ด้านซ้ายมือ Data นี่เป็นกลุ่มหรือหมวดหมู่ หมวดหมู่ Data ก็จะมีคำสั่งย่อยๆ นะครับหมวดหมู่ Condition ก็จะมีคำสั่งย่อยออกมาอีกคำสั่ง Match ก็จะมีย่อยมาอีก Variable ก็จะมีคำสั่งย่อยออกมาอีก พอเราเข้ามาตอนแรกเข้ามาแล้วปุ๊บเขาจะมีโค้ดกำหนดไว้ให้แต่เนี่ยลบทิ้งได้นะครับไม่ใช้ก็ลบทิ้งได้มีคำสั่งถังขยะลบได้ ตามตัวอย่างในหน้าจอเนี้ยเรามีข้อมูลในรายการอยู่นะนักเรียนมี 2 8 9 9 10 58 ยาวไปจนถึง 22 ก็เลยจะมาออกแบบขั้นตอนวิธีว่า หาจำนวนที่สูงที่สุด ให้หน่อย โดยคอมพิวเตอร์ นะครับหาจำนวนที่สูงที่สุดให้หน่อย นักเรียนครับการออกแบบขั้นตอนวิธีไม่มีรูปแบบตายตัวเนาะ ไม่มีรูปแบบตายตัวที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับไม่มีรูปแบบตายตัว นักเรียนอาจจะไม่เขียนเหมือนครูก็ได้แต่ได้ผลออกมาเหมือนกัน นะครับไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครู เอาละทีนี้ เริ่มต้นนักเรียนดูหน้า 41 ประกอบนะครับหน้า 41 ประกอบนี้ขั้นตอนวิธี เขาบอกว่าหาค่าสูงสุดของข้อมูลในรายการในรายการไหนล่ะนี่แหละข้อมูลในรายการ นักเรียนบอกว่าอุ้ยเลขพวกนี้ไม่ค่อยชอบสุ่มเอาใหม่ก็ได้ไม่เกี่ยวกับโปรแกรมนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับโปรแกรมเพียงแต่ว่าเราไม่ชอบเลขที่มีเราอยากจะสุ่มเอาใหม่ ก็ไม่ผิดครับ เนาะ สุ่มเอาใหม่แล้วจะสุ่มใหม่ก็ได้ไม่สุ่มใหม่ก็ได้ได้หมดนะครับ ทีนี้ หน้า 41 อยู่นะครับ 41 เลยนะ ข้อมูลเข้า ข้อมูลเข้าคืออะไรล่ะ นี่แหละข้อมูลเข้าที่จะเอามาเข้ามาในการประมวลผลมีอยู่กี่ตัวนับดูเองนะครับ ข้อมูลออกเราต้องการหาค่าสูงสุด ข้อมูลที่ออกมาแสดงผลให้เราเห็นก็ควรเป็นค่าสูงสุด อันนี้คือเรากำหนดข้อมูลเข้าข้อมูลออก ต่อไปเรามาดูขั้นตอนวิธี ข้อ1เขาบอกว่าในหนังสือบอกว่าพิจารณาข้อมูลตัวแรก ให้ max มีค่าเป็นข้อมูลดังกล่าว ข้อ1นะครับ ในหนังสือดูประกอบนะ max คืออะไร max คือตัวแปรนะครับ เหมือนตัวแปรทางคณิตศาสตร์ที่พูดถึงให้เราพวกเราฟังอยู่บ่อยๆ max นะครับ เป็นตัวแปร เหมือนตัวแปรคณิตศาสตร์ตัวแปร x ตัวแปร y เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเราตั้งให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะใช้เก็บก็คือ max max มาจากคำว่า maximum แปลว่าสูงสุด ก็เลยเอาคำว่า max ทีนี้เขียนคำสั่งต่อ ดูซิหมวดหมู่ที่จะได้ใช้ เรากำหนดมาต่อกันนักเรียนไอ้ที่เป็นบล็อกเนี่ยนะครับ ถ้ามันต่อกันไม่ได้เหมือนจิ๊กซอว์นะครับ มันก็จะไม่ยอมให้ต่อนะครับ นักเรียนมาบังคับเข้าเขาก็จะไม่ได้ เบื้องต้นเป็นการเช็คคำสั่งแรกกำหนดให้ max เท่ากับข้อมูลในรายการตัวแรกคำสั่งแรกนะครับต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ในหนังสือนะครับ พิจารณาข้อมูลตัวถัดไปทีละรายการ ตัวถัดไปทีละรายการ พิจารณาข้อมูลตัวถัดไปทีละรายการเอาล่ะพิจารณาคำสั่งพิจารณาอยู่ไหนล่ะ เราก็ไปดูซิอยู่หมวดหมู่ไหนคำสั่งพิจารณาอยู่ condition ไหมอยู่ data ไหมเลื่อนดูนะครับ พิจารณาข้อมูลในรายการตั้งแต่ตัวที่2นะครับ ตัวถัดไปคือตัวที่2 ตัวแรกเราไม่เอานะครับ ให้ตัวแปร x แทนข้อมูลลากมาก่อน ไว้ตรงนี้ครับ เวลาโปรแกรมทำงานก็จะทำทีละบรรทัดก่อนทีนี้ดู 2.1 ครับ เรียกข้อมูลตัวที่กำลังพิจารณาว่า x นี่ตัวที่กำลังพิจารณาว่า x แทนไม่ตัวแปร x นั่นแหละนักเรียน เช่นกำลังพิจารณา 64 x มีค่าเท่ากับ 64 พิจารณากำลังพิจารณา 26 อยู่ x เท่ากับ 26 นะครับ เอ๊ะ แล้วกำลังพิจารณา87 ล่ะ x เท่ากับเท่าไหร่ตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ตอบนะครับนักเรียนลองหาคำตอบเอง ทีนี้ใน 2.2 นะครับทีนี้ถ้า x มากกว่า ถ้า x มากกว่าคำว่าถ้านี่แสดงว่ามีเงื่อนไขแล้ว ถ้าในภาษาอังกฤษก็ if ถ้า x มากกว่า max แล้วเราก็ไปหาคำสั่งที่คำสั่ง ถ้า นั่นก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีถ้า ทำนอกเหนือจากนี้ เอาอย่างง่ายก่อน เอาถ้าทำนี่แหละ จะสังเกตว่าก็จะมีล็อกสำหรับจะใส่อะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ใน 2.2 บอกว่าถ้าทำ ว่า ถ้าทำ นะครับถึงถ้าทำ 2.2 บอกว่า ถ้า x มากกว่า max แล้วเอ๊ะคำสั่งถ้า max มากกว่า x นี่จะเขียนยังไง เราไปดูที่ condition ลากคำสั่งนี้มานักเรียน วางไว้ก่อนครับ เราไปหาตัวแปร x สิทีนี้ไปดูสิ จะเห็นว่าที่ data ก็มีคำว่า x ครับ data แปลว่าข้อมูลนะครับนักเรียนหมวดหมู่ data variable ที่แปลว่าตัวแปรก็มีตัวไหนก็ได้ครับนักเรียนสร้างเอาใหม่ก็ได้นะครับไม่ชอบสร้างใหม่ก็ได้แต่ในเวลานี้ครูขอเอาเพื่อสร้างความเข้าใจกับนักเรียนอย่างง่ายแล้วก็ด้วยความรวดเร็วครูขอยึดตามหนังสือเนาะครูก็ลากตัวแปร max ถ้าตัวเนี้ย ในบรรทัดนี้บอกว่าถ้า x แล้วนะ มากกว่า max มากกว่าตัวไหนคลิกครับ เลือกครับมากกว่า max เอา max จากไหนล่ะเอาจาก data ก็ได้จาก variable ก็ได้นะครับ คลิกลากมาใส่ครับ ถ้า x มากกว่า max แล้ว ดูบรรทัดที่2ของ 2.2 ครับ ให้ max แล้วมีลูกศรชี้จากฝั่ง x มานะครับ ให้มีลูกศรชี้จากฝั่ง x มานั่นหมายความว่า ให้ x นะครับ ให้ขออภัยนักเรียนให้ max มีค่าเท่ากับ x 2.2 นะครับ ให้ max มีค่าเท่ากับ x ไปดูซิกำหนดให้ การเขียนโปรแกรมหาค่าสูงสุด เสร็จแล้วครับนักเรียน เสร็จแล้วเรามาทวนดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะลองให้โปรแกรมเขาทำงานให้ นี่คือข้อมูลในรายการของเรานะครับ ที่เราจะนำเข้า เรากำลังเขียนขั้นตอนวิธีในการหาข้อมูลสูงสุดในรายการนะครับอันนี้เป็นโค้ดคำสั่งของเราบรรทัดแรกกำหนดให้ max เท่ากับข้อมูลในรายการตัวแรก ถ้าคิดอย่างเรายังไม่เป็นคอมพิวเตอร์ก็เท่ากับ 31 แล้วครับ ตอนนี้ตัวแรกของครูนะครับ ต่อไปพิจารณาข้อมูลในรายการตั้งแต่ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็คือเริ่มจาก 64 เนาะ ให้ตัวแปร x แทนข้อมูล แรกๆก็ x เท่ากับ 64แล้วครับ ถ้า 64 มากกว่า max 30 นะครับ ถ้ามากกว่า max นะครับ ถ้ามากกว่านะ แต่ไม่มั่นใจว่า 64 นี่มันมากกว่า 31 ไหมนี่ก็เลยลองพิจารณาดูให้ถ้ามากกว่า ให้กำหนดให้ตัวแปร max มีค่าเท่ากับ x กำหนดให้ตัวแปร max มีค่าเท่ากับ x ก็ไปนักเรียนอาจารย์กลับกันนะครับ x มีค่าเท่ากับ max ทีนี้เรามาลองเขียนเสร็จแล้ว ลองเขียนให้เขารันโปรแกรมให้ดูนะครับนักเรียนสังเกตขณะที่รันนะครับ เขาจะมีไฮไลท์สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียวนะครับ แล้วก็ max กับ x ก็จะมีค่าถัดไป x คือตัวที่กำลังพิจารณา max คือค่าณเวลานั้น สังเกตนะครับจะไวนิดนึงอันนี้คือถ้าเขียนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ เป็นภาษา Java นะครับก็จะว่าน่าจะเป็นภาษา Java นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ ซึ่งผลที่ออกมาผลรันก็จะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าครูใช้บล็อกในการสอนพวกเราเพื่อสร้างความเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วในเวลาอันจำกัดนะครับ ต่อไปเราลองรันคลิกที่ run code ครับ สังเกตไหมครับเขาคอมพิวเตอร์กำลังจำลองว่ากำลังพิจารณานะ ตัวเขียวๆเนี่ยพิจารณา 98 61นะก็สังเกตว่าค่า x ก็จะมีค่าถัดไป ถัดไป ถัดไปนะครับจนพิจารณาไปถึงตัวสุดท้ายคือ 87 เขาก็จะบอกว่าในรายการเนี่ยตามโจทย์ของเราข้อมูลออกก็คือข้อมูลสูงสุดคือ 98 โชว์ออกมาให้เราเห็น เสร็จครับขั้นตอนนี้